แน่นอนนะครับอย่างที่เราเห็นกันชัดเจนเลยในตอนนี้ก็คือกำลังใจน้ำใจนะครับจากมวลมนุษยชาติที่ส่งมาให้กัน ช่วงนี้นะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยประสบกับภาวะของจำนวนของผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็เห็นนะครับว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีวิกฤตในเรื่องของโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะดูแลได้แล้ว แต่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตก่อนหน้านั้น
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าคนไทยส่วนใหญ่หลายต่อหลายที่เลยเขาส่งกำลังใจไปให้กับชาวจีน หรือว่าชาวอู่ฮั่นนะเราเคยได้ยินประโยคประโยคนึงเนี่ยนะครับก็คืออู่ฮั่นเจียโหยหรือว่าอู่ฮั่นสู้สู้
อืม อืม ค่ะ
นะส่วนตอนนี้ประเทศไทยของเรานี้เนี่ยนะครับต้องรับมือกับโควิด สิบเก้า นี้บ้าง คนจีนเขาก็ส่งกำลังใจมาให้กับคนไทยด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับนี่คือภาพของบุคลากรนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวสแตมฟอร์ด มีทั้งคุณหมอพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับคือเขาพร้อมใจกันส่งกำลังใจให้กับคนไทย
อืม
มีข้อความเป็นภาษาไทยด้วยเนี่ยเนี่ยเลย
น่ารักมากเลยเนาะ
คนไทยสู้สู้เราเชื่อว่าพวกคุณจะผ่านไปได้จากใจพวกเราชาวจีนอ่า
อืม อืม
โดยโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับอย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบว่ามีคนไทยที่เดินทางไปรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งอยู่จำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยมีความผูกพันกับคนไทยเป็นอย่างมาก
ค่ะ
นะครับและในฐานะที่เคยผ่านวิกฤตนี้มาแล้วจึงเข้าใจดีเลยอะว่าตอนนี้คนไทยต้องรู้สึกอย่างไรแล้วก็ต้องมีการเยียวยาอย่างไรบ้างก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างแน่นอนน่ารักครับให้กำลังใจกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะเราให้กำลังใจเขาเขาให้กำลังใจเราอย่างที่เราเห็นว่าเขาก็มีการส่งอุปกรณ์ใช่ไหมครับทางแพทย์พยาบาลเนี่ยมาให้กับคนไทยด้วยเช่นเดียวกันเนอะจากประเทศจีน
อ่าใช่ ค่ะ
ดีจังเลยครับ
สะท้อนกลับมาที่เมืองไทยก็ต้องดูแลกันเองด้วย
อ่าใช่
นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ